ทีนี้เรากลับมา เรื่องของประตูที่ผีเข้าเรานะครับเหมือนที่ผมบอกอ่ะมีมุ้งลวดบานหนึ่งเปิดไว้ก็อย่าหวังว่ายุงจะไม่มานะถ้ามีขยะอยู่ในบ้านก็อย่าหวังว่าหนูจะไม่เข้านะครับไม่มีแมงสาบอะไรเงี้ย โดยปกติแล้วเราเนี่ยต้องเอาขยะไปทิ้งทุกวันใช่ไหม ชีวิตคริสเตียนเราเหมือนกันต้องเคลียร์ขยะทุกวันเหมือนกันถ้าวันนี้คนทำให้เราหงุดหงิดไม่พอใจไม่สบายใจมีคำพูดที่เขาดูถูกเราว่าเราตำหนิเราเอาออกจากใจ นะถ้าเราอยากให้ชีวิตของเราเนี่ยเต็มด้วยพลังนะเต็มด้วยความสดชื่นเต็มด้วยสันติสุขของพระเจ้าต้องเคลียร์ขยะออกนะครับ เราสารภาพบาปเนี่ยเราไม่ได้สารภาพบาปเพราะว่าเราจะได้ไปสวรรค์ละเพราะว่าพระเจ้า เรารับการยกโทษบาปชำระบาปเนี่ยเราพ้นจากนรกแล้วเรียบร้อยแต่การสารภาพของเราเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวข้องกับเพื่อเราจะไม่เปิดช่องให้มารซาตานเนี่ยรบกวนเรา นะพระคัมภีร์ใน1เปโตรบทที่5ข้อ7บอกว่า ให้เราละความโกลกวายของเราเนี่ยไว้กับพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยเราทั้งหลายข้อ8บอกว่ามารซาตานเนี่ยวนเวียนอยู่รอบๆคอยหาคนที่มันจะกัดกินได้ หมายความว่าไง หมายความว่ามันซาตานเนี่ยมันมาอยู่รอบๆเราเพื่อจะรบกวนเราแล้วมันจะใช้อะไร ที่จะรบกวนเราก็คือความโกวนกระวายใช่ไหมอันนี้เป็นหนึ่งในบาป ที่ทำให้มารซาตานมารบกวนเราได้คือความกระวนกระวาย บางคนก็มีความรู้สึกผิด บางคนมีความรู้สึกผิดนะครับ บางคนก็มีความรู้สึกกลัว นะครับบางคนเป็นลักษณะขี้กลัวกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นกลัวมาทุกอย่างเลย ถ้าเราเป็นคนขี้กลัวนะครับ เหตุผลของการขี้กลัวของเราก็คือว่าเรามีต้นตระกูลบรรพบุรุษที่เป็น พ่อมดหมอผีหมอดูคนทรงเจ้า บางคนเนี่ยกลัวไม่มีเงินใช้กลัวยากจนกลัวไม่เป็นที่รักกลัวไม่ประสบความสำเร็จกลัววันพรุ่งนี้กลัวการย้ายที่กลัวความมืดกลัวผีนะฮะ รากของความกลัวทั้งหมดนะครับมาจากพ่อมดหมอผีหมอดูคนทรงเจ้าซึ่งน่าจะมีมาจากบรรพบุรุษของเราเราต้องไปรับการเคลียร์ชีวิตนะครับ ทีนี้เมื่อพูดถึงเรื่องของ บาปต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะเป็นเหมือนขยะที่เราจะต้องเคลียร์ออกจากบ้านเราเพื่อ หนูเพื่อผีมารซาตานจะไม่เข้ามาอยู่นะครับเป็นอุปมาเปรียบเทียบนะถ้ามีขยะหนูก็มาแมงวันก็มาแมงสาบก็มานะ ก็เหมือนกันชีวิตคริสเตียนเราต้องเคลียร์สิ่งที่มันเป็น ต่างๆเหล่านี้ออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิดที่ไม่ดีบางคนมีความคิดที่ไม่ดี นะครับ บางคนมี ติดสิ่งเสพติดอะไรบางอย่างนะครับ ที่ไม่ดีเราก็ต้องเคลียร์ออกจากชีวิตของเราถ้าเราเอาออกไม่ได้เราต้องบอกพระเจ้าพระเจ้าช่วยเรา ขอให้เราเบื่อขอให้เราไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้นะครับขอ ให้เราหลุดจากสิ่งเหล่านี้ด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้านะ และบางอย่างเนี่ยมันอาจจะมาจากบรรพบุรุษเป็นนิสัยที่มาจากบรรพบุรุษเราตัดสัมพันธ์กับบรรพบุรุษในเรื่องนี้ถ้าเรารู้ว่ามันมีอะไรที่คล้ายกันเราพ่อเราปู่เราทวดเรา ตัดสัมพันธ์กับบรรพบุรุษในเรื่องนี้มีผู้รับใช้พระเจ้าคนหนึ่งเขาเป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่มากนะประสบความสำเร็จ แต่เขามีบาปอันหนึ่งคือบาปช่วยเหลือตัวเองสำเร็จความใคร่ แล้วเขาก็พยายามจะหลุดไม่ได้นะจนกระทั่งวันหนึ่งเขาไปเจอภรรยาผู้รับใช้พระเจ้าคนหนึ่งคนนั้นก็บอกว่าฉันเห็นผีตัวหนึ่งอยู่กับคุณเป็นผีสำเร็จความใคร่มันมาจากบรรพบุรุษแล้วก็นำอธิษฐานตัดสัมพันธ์ยกเลิกเขาบอก ในเวลานั้นผู้รับใช้คนนั้นบอกฉันไม่รู้สึกอะไรเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับฉันแต่ว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาบาปนี้หลุดเลย คือเขาไม่มีความปรารถนาอยากจะสำเร็จความใคร่อีกเลย นะ บาปบางอย่างเนี่ยมันหลุดง่ายๆเลย ด้วยการตัดสัมพันธ์กับบรรพบุรุษนะถ้าเรารู้สึกว่ามันมาจากบรรพบุรุษเราตัดสัมพันธ์เลยนะครับมันจะหลุดง่าย บางคนมีนิสัยขี้น้อยใจมาจากบรรพบุรุษนะครับตัดสัมพันธ์ได้นะครับ ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้านะครับ ทีนี้เมื่อมาถึงประตูที่3เนี่ยก็เป็นประตูที่เราต้อง เคลียร์นะครับชีวิตของเรา บางคนเป็นคริสเตียนเหยียบเรือสองแคมนะรักพระเจ้าครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอยู่ทางฝ่ายโลกเนื้อหนังนะครับอยู่ในบาป แบบนี้เราจะชนะในฝ่ายวิญญาณยากนะครับ อันต่อไปประตูที่3ก็คือเป็นประตูเกี่ยวกับเรื่องถูกกระทำนะครับ ประตูนี้เราจะใช้ สิ่งที่เราต้องใช้มากๆก็คือเรื่องของการให้อภัย เพราะเราโดนกระทำนะครับ ผีบางทีมันเข้ามาจากการที่เราโดนกระทำอย่างเช่นเราโดนด่านะครับ เวลาเราโดนด่าเรารู้สึกไงยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหม <laughs> เวลาโดนด่ามีคนด่าเราอย่างเงี้ย วิธีจัดการกับการโดนด่าเนี่ยทำยังไง
ยิ้ม ยิ้มใส่
ดาวิดโดนด่าไหม ดาวิดโดนด่าเหมือนกัน นะ เขานาบาลใช่ไหมด่าดาวิดว่าแกเป็นใคร ทำไมเราจะต้องไปดีด้วยเพราะดาวิดบอกว่าคนเลี้ยงแกะของท่านมาเลี้ยงแกะแล้วก็เราพวกเราเนี่ยดูแลเขาให้ปลอดภัยไม่โดนปล้น แล้วก็เรามาขออาหารนะท่านช่วยเอาอาหารให้เราบ้างเพื่อเราจะมีอาหารกินอะไรเงี้ย แล้วก็นาบาลก็เลยบอกว่าดาวิดเป็นใคร คนของดาวิดเป็นใคร ทำไมเราต้องไป เอาอาหารเขา ดาวิดโกรธมากเลยนะโดนด่าใช่ไหม ดาวิดก็กะจะจับ ไปจัดการเลยแต่พระเจ้ามาห้ามดาวิดไว้ส่งผู้หญิงฉลาดชื่ออบิกายินมาอบิกายินก็มาบอกว่าอย่าไปจัดการเลยให้พระเจ้าจัดการเขาเถอะ ดาวิดก็บอกว่าโอ้ขอบคุณมากที่มาเตือนดาวิดก็กลับนะครับหลังจากนั้นพระเจ้าจัดการจริงๆวิธีที่คนด่าเราว่าเราใส่ร้ายเราตำหนิเราปล่อยให้พระเจ้าจัดการ นะครับ มีวันหนึ่งดาวิดก็ออกจากวังเหมือนกันหนีลูกชายเพราะว่าลูกชายยึดบัลลังก์ใช่ไหมดาวิดหนีออกมาจากในเมืองแล้วก็มีคนหนึ่งก็มาด่าดาวิดชื่อชิเมอีก็เอาหินเอาทรายขว้างดาวิดด่าดาวิดบอกไอ้คนกระหายโลหิตไอ้คนกระหายโลหิตอย่างเงี้ย แล้วก็คนสนิทดาวิดอบิชัยบอกว่าเดี๋ยวถ้าผมอนุญาตผมจะข้ามฝั่งแม่น้ำนี่ไปตัดคอมัน ดาวิดบอกว่าปล่อยให้เขาด่าเถอะ ให้มันด่าให้สลดใจ ถ้าเราทำผิดจริงนะขอพระเจ้าใช้เขาด่าเราแต่ถ้าเราไม่ทำผิดจริงนะขอพระเจ้าจัดการ พี่น้องความเป็นจริงอันหนึ่งก็คือว่า มารซาตานมักจะฉวยโอกาสเล่นงานเราด้วยการให้คนเนี่ยว่าเราด่าเรา ใส่ร้ายเราตำหนิเรา มันก็มีสองทางหนึ่งก็คือเราตอบโต้ด้วยกำลังของเราเองสองก็คือเรามอบเรื่องราวของเราไว้กับพระเจ้า ให้พระเจ้าจัดการ ถ้าเรานิ่งพระเจ้าจะจัดการแต่ถ้าเราไม่นิ่งเราจะโดนจัดการ <laughs> อยากจะให้พระเจ้าจัดการหรือโดนจัดการ
ให้พระเจ้าจัดการครับ
เพราะมารซาตานมันจะใช้คนอื่น นะมาว่าเรามาใส่ร้ายเรามาตำหนิเรามาด่าเรามาดูถูกเรามารังแกเราเพื่อให้เรารู้สึกเจ็บใจ เพื่อให้เราลุกขึ้นมาตอบโต้ด่าคืนเอาคืนนะพอเราตัดสินใจแบบนู้นปุ๊บมารซาตานมันได้โอกาสมันกระโดดเข้ามาครอบงำเราทันทีเลย เข้ามารบกวนเราได้ทันทีเลย ถ้าเราอยากจะพ้นจากการโจมตีของมารก็คือว่าเมื่อเราโดนกระทำให้เราให้อภัย มอบเรื่องราวของเราไว้กับพระเจ้า ดาวิดทำแบบนั้น นะครับ และเขาก็ได้รับชัยชนะนะครับในการโจมตีนั้น บางคนเนี่ยโดนกระทำ ในหลายอย่างบางคนโดนลวนลาม นะครับ โดนข่มขืน โดนโชว์ของลับนะครับ บางคนก็โดนกระทำโดนโกงที่ดิน มีหลายคนโดนโกงที่ดิน มีหลายคนโดนทำไม่ดีนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งเขา ก็ คุยกับผมพ่อผมไปอธิษฐานเผื่อเขาบอกอาจารย์ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้อะชอบมีแต่คนมาเปิดของลับให้หนูดู ผมบอกว่าคุณโดนเล่นงาน คือมารใช้ไอ้คนนี้เป็นโรคจิตมาทำ กับเขาเมื่อเขา เจอใช่เขาตกใจเขาโกรธเขาโมโหเขาไม่ให้อภัยทำให้ผีนั้นมันฝัง GPS เขา เข้าใจเขาฝัง GPS ไหม ก็คือฝังสัญญาณ เมื่อเขาจะไปที่ไหนเขาจะเจอแต่คนแบบนี้ เพราะว่าเขาไปโกรธคนนี้ด่าคนนี้ไม่พอใจคนนี้เพราะถูกกระทำไง มันก็เลยพอแต่การตอบสนองของเรานี่สำคัญเราอาจจะโดนกระทำอาจจะมีคนด่าเราอาจจะมีคนทำร้ายเราอาจจะมีคนลวนลามเราอาจจะมีคนดูถูกเราอาจจะมีคนโกงเรา สิ่งที่เขาทำไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เราตอบสนอง เราตอบสนองยังไง ถ้าเราตอบสนองด้วยความโกรธแค้นไม่ให้อภัย มารซาตานมันจะฝัง GPS ที่เรา เวลาเราจะไปที่ไหนเราจะเจอคนแบบนี้ นะครับมีบางคนบอกผมนี่ว่าเกลียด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 คนเห็นแก่ตัว <laughs> ยิ่งเกลียด ยิ่งเจอ นะเมื่อเขาถูกเอาเปรียบ เขาตัดสินใจเขาต้องตัดสินใจหนึ่งก็คือให้อภัยคนนั้นที่ เห็นแก่ตัวเอาเปรียบเขา และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเขารับการอธิษฐานปลดปล่อยเขารับการเคลียร์ พระเจ้าจะจัดการกับคนนั้นที่เห็นแก่ตัวแต่เขาจะมีเสรีภาพเขาจะไม่เจอคนเห็นตัวอีก อะไรที่เราสอบผ่านแล้วเราไม่ต้องสอบอีก แต่ถ้าเราที่เราสอบไม่ผ่านเราต้องสอบเรื่อยๆเราอยากจะสอบเรื่อยๆไหม
มาก
ชอบไหมชอบสอบเรื่อยๆไหม ถ้าไม่ชอบสอบเรื่อยๆก็สอบให้ผ่านตั้งแต่ครั้งแรกนะ จัดการนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าไม่รู้เป็นอะไร เขาเนี่ยชอบเอาตัวไปสัมผัสผู้ชายชอบเอาตัวไปเบียดเบียดสัมผัส เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เมื่ออธิษฐานก็ปรากฏว่าอ๋อพระเจ้าก็สำแดงว่าเมื่อตอนเขาอยู่ในท้องแม่นะครับ แม่เขาไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ แล้วก็มีผู้ชายชอบมาแตะอัง แล้วก็ผีเนี่ยมันคือ คนที่ถูกแตะอังใช่ไหมชอบไหม ไม่ชอบ นะก็ด่าในใจมั่งนะฮะ เอามือตีมั่งอะไรต่างๆ แต่หลังจากนั้นก็คือวิญญาณมันก็เข้าใช่ไหมเมื่อเราไม่ให้อภัยวิญญาณมันก็เข้ามาอยู่ในท้องของเขาอยู่ในเด็ก เด็กเกิดมาก็เลยมีวิญญาณนี้อยู่ด้วย นะครับ เมื่อเราโดนกระทำนะครับ มีคนหนึ่งโดนโกงที่ดินเขาโกรธมากโกรธแค้นมากนะเพราะว่าโดนญาติโกงที่ดิน ผมก็เลยบอกว่าถ้าคุณให้อภัยนะ พระเจ้าจะจัดการเขา แต่ถ้าคุณไม่ให้อภัยนะเขาจะไม่โดนจัดการเขาจะอยู่อย่างนั้นแหละลอยนวล นะอันที่สองถ้าคุณให้อภัยเขาพระเจ้าจะให้ที่ดินคืนคุณ ถ้าเราโดนโกงทอง พระเจ้าจะเอาทองมาคืนเรา พระองค์มีวิธีพระองค์หาวิธีจะให้ใครมีเมตตาให้ทองเราหรือ หาโอกาสให้เราได้ที่ดินถูกๆซื้อที่ดินดีๆพระเจ้าทำได้หมด และพี่น้องคนนี้ก็ฟังที่ผมแนะนำเขาก็อธิษฐานให้อภัย หลังจากนั้นเขาบอกว่าโอ้อาจารย์เนี่ย ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีคนที่เป็นพี่เขย นะได้สิทธิ์ในเรื่องของการแบ่งที่ดินเรื่องของการอะไรเนี้ยเขาก็แบ่งที่ดินให้ด้วยที่จริงตอนแรกแม่เลี้ยงไม่ให้ แต่หลังจากนั้นพระเจ้าก็ดลใจนะครับให้พี่เขยมีภาระใจก็ช่วย สุดท้ายก็ได้ และหลายคนนะครับที่ผมได้ยินได้ฟังมาที่เขาโดนโกงนะครับ การที่เราตอบสนองถูก มันจะช่วยให้เราเนี่ย พบสิ่งดีๆของชีวิตเอเมนไหม
อืม
เอเมนนะ เราถูกกระทำเพราะว่าตอนที่มันกระทำเราเนี่ยเราต้องเลือกตอบสนองถ้าเราเลือกตอบสนองผิดปุ๊บผีเข้าเลย แต่ถ้าเลือกตอบสนองถูกเราไม่โดนเล่นงาน นะ บางคนก็ โดนขณะที่โดนกระทำ ผีเข้า เรานำอธิษฐานให้อภัยตัดสัมพันธ์ ยกโทษให้คนนั้นขับไล่ผีที่มันมาจากไอ้คนนี้ออกไป เขาก็มีเสรีภาพมีอิสระนะครับ เขาบอกว่ามีหนังสือเล่มนึงบอกว่าอภัยให้หายแค้น เคยอ่านไหมอภัยให้หายแค้น คือมันแค้นอ่ะ นะครับโดนกระทำวิธีแก้ไขก็คือให้ยกโทษ การยกโทษเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ บางคนก็โดนกระทำโดนทำไสยศาสตร์นะครับ เอาของมาให้กินเคยเจอไหม เอาน้ำมาให้กินเอาอาหารมาให้กินเอาของไหว้มาให้กิน พวกนี้โดนทำไสยศาสตร์ นะครับ วิธีหนึ่งที่เข้ามาได้คือโดนกระทำก็คือเอาของมาให้กิน เราทำยังไงเมื่อมีคน เอาสิ่งนี้มาทำให้เรา เราก็ต้องตัดสินใจว่าเราไม่เอาปฏิเสธ เปาโลบอกว่าถ้าท่านรู้ว่าสิ่งที่เขา เอามาให้กินนั้นเป็นของไหว้ให้ท่านปฏิเสธไม่เอา
ถ้าเราไม่รู้เหรอครับ
ถ้าไม่รู้ก็อธิษฐานชำระและกินเลย ถ้าเราไม่รู้ก็อธิษฐานชำระและกินเลยแต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นของไหว้เราไม่กิน เพราะว่าผมขับหลายคนมากเลยที่กินพวกน้ำมนต์กินพวก ของไหว้ของอะไรต่างๆเนี่ยอ้วกมา บางคนอ้วกมาเป็นเลือด บางคนอ้วกออกมาเป็นเมือกนะครับเป็นไสยศาสตร์ นี่คือโดนกระทำนะครับ บางคนทำเสน่ห์นะครับทำเสน่ห์ใส่ บางคนเอา ตุ๊กตามามัดกันใช่ไหม หรือบางคนก็เอา ทำไสยศาสตร์เอาเข็มจิ้ม โดยส่วนมากแล้วเราที่เป็นคริสเตียนน่ะคนทำเราได้ไหม ไม่ได้
ได้
คนทำเราไม่ได้เพราะว่าคริสเตียนแช่งไม่ได้ทำไสยศาสตร์ใส่ไม่ได้ แต่ว่า ถ้าเราจะจัดการใครที่เป็นคริสเตียนเราต้องทำให้เขาโกรธก่อน <laughs> เข้าใจป่ะคือประตูอื่นไม่เปิดต้องเปิดสักประตูหนึ่งก่อน เพราะเราจะทำของเขาทำไม่ได้เพราะว่าตอนในสมัยของอิสราเอลเหมือนกันเขาให้บาลามไปแช่งใช่ไหมแช่งอิสราเอลแช่งไม่ได้สุดท้ายบาลามแช่ง3 ครั้งแช่งไม่ได้บาลามบอกว่าไม่ต้องแช่งหรอกพระเจ้าตั้งใจจะอวยพรเขาแช่งไงก็แช่งไม่ได้ ถ้าอยากจะจัดการเขานะเอาผู้หญิงมาล่อ ให้ผู้หญิงมีเดียนแต่งโป๊ๆมาเต้นมาลำมาล่อเขา แล้วก็ชวนเขากินอาหารไหว้รูปเคารพ แล้วก็ไปร่วมประเวณีกัน พระคัมภีร์บอกว่าพออิสราเอลทำแบบนี้พวกภัยพิบัติเกิดขึ้นเลย คือบาลามรู้เทคนิคว่าแช่งไม่ได้ ถ้าพระเจ้าจะอวยพรเขาแช่งไม่ได้ถ้าเราจะแช่งเขาเราต้องเปิดช่องก่อนช่องไหนดีอะทำบาป ล่อให้เขาทำบาปล่อให้เขาไม่เชื่อฟัง นะครับ ถ้าเราเป็นคริสเตียนมารซาตานมันจะทำอะไร มันจะล่อให้เราโมโห ล่อให้เราไม่พอใจ ล่อให้เราแค้นนะ ล่อให้เรา โลภเอาเงินมาล่อเรามั่ง คือบาลาอัมเนี่ยตอนแรกก็แบบไม่เอาไม่ไป ไม่แช่งไม่เอา สุดท้ายแล้วก็เขาเอาเงินมาล่อนะตอนแรกมาเงินน้อยบาลาอัมไม่สนใจ กษัตริย์อโมไรก็ฉลาดไม่เงินน้อยไม่สนใจคนที่มาก็เป็นคนแค่พลทหารไม่สนใจต่อไปเอาคนใส่ชุดหรูๆเลยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มาเอาเงินเอาทองมาเยอะๆบาลาอัมเปลี่ยนใจ <laughs> ความโลภมันเกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญนะ มารซาตานมันแช่งเราไม่ได้เล่นงานเราไม่ได้มันต้องหาวิธีก่อน ทำให้เราโกรธทำให้เราไม่พอใจ ทำให้เราโลภนะครับเพื่อจะเล่นงานเรา จำได้ไหมว่ายูดาสโดนเล่นงานยังไง มีคนมาเสนอใช่ไหมมาเสนอว่าให้เงินนะ30 เหรียญอายัดพระเยซู พอยูดาสตกลงพระคัมภีร์บอกว่ามารซาตานก็เข้ามาครอบงำจิตใจยูดาสทันทีเลย มันมีประตูที่มารซาตานจะจัดการเราก็คือเนี่ย ประตูความบาปนี่แหละ ประตูสุดท้ายก็คือ ประตูเกี่ยวกับเรื่องของ ช่องว่างช่องว่างก็คืออะไรช่องว่างก็คือมันมีช่องที่เปิดนะอย่างเช่นโกรธสุดขีด นะครับ โมโหสุดขีดน้อยใจสุดขีดเสียใจสุดขีด นะครับผิดหวังสุดขีด หรือแม้แต่หมดสติ นะครับหมดสติ พวกที่หมดสติอย่างเช่น ประสบอุบัติเหตุ และหมดสติ บางคนเข้าโรงพยาบาลหลายวันไม่ฟื้น ผีที่มันอยู่ในบริเวณนั้นน่ะมันจะกระโดดเข้ามาอยู่ด้วย นะครับ บางคนฟังถ้อยคำบางคนพูดแล้วก็น้อยใจสุดขีดวิญญาณที่มันมาจากคำพูดนั้นเข้ามาอยู่เขา ทำให้เขากลายเป็นคนขี้น้อยใจมากๆ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาประสบอุบัติเหตุก่อนเขาประสบอุบัติเหตุเนี่ยเขาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่รักพ่อรักแม่ เป็นคนดีไม่พูดหยาบคายแต่หลังจากประสบอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลนอน3วันออกมากลายเป็นคนละคนเลยทั้งกินเหล้าจัดสูบบุหรี่จัดนะ ไม่ให้เกียรติพ่อแม่พูดจาหยาบคายมันมายังไงมันไม่ใช่ตัวเขามันรับของคนอื่นมาคือมีคนเนี่ยที่ไปตายก่อนหน้าเขาเป็นคนแบบนี้แหละ แล้วก็ผีมันเอา วิญญาณของคนที่ตายพระเจ้าจะเก็บไปแล้วแต่ผีมันจะเอานิสัยของคนนั้นมาใส่ให้คนที่เป็นศพอุบัติเหตุ คือบางคนเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมจะนำเลยตัดสัมพันธ์กับที่หมดสตินั้นปิดช่องว่างขับไล่ผีที่มันเข้ามาออกไป เขาจะหายเป็นปิดทิ้งเลย จะง่ายมาก มีคำถามไหมเกี่ยวกับเรื่องช่องว่าง อันนี้เรากลับมาเริ่มต้นแล้วก็เริ่มทบทวนอธิบายรายละเอียดแต่ละประตู ให้มันชัดเจนมากขึ้นเดี๋ยวในครั้งต่อไปผมจะเริ่มสอนว่าเราจะปลดปล่อยให้มันสำเร็จยังไงบางคนขับผีผีไม่ออก นะมันมีอะไรบ้างที่เป็นประเด็นที่ทำให้เรารู้ว่า อะไรเป็นกุญแจมันจะมีกุญแจบางอันที่จะปลดปล่อยคนนะครับ บางคนขับผีขับไม่ออกเพราะว่ามันมีกุญแจบางอย่าง ที่มันมีอยู่นะครับ
กุญแจนี้ไม่ได้ใช้ไม่ได้กับทุกเหตุการณ์ใช่ไหมคะหรือว่าเหตุการณ์หนึ่งต้องกุญแจดอกหนึ่ง
มันจะมีกุญแจบางอย่างที่มันเป็นกุญแจที่เราพอจะรู้ว่าอ๋อมันต้องใช้มันต้องจัดการเรื่องอะไรบ้างเพื่อเราจะขับผีออก เพราะว่าผีเนี่ยมันเป็นนักกฎหมายนะ ถ้าเราทำไม่ถูกมันไม่ไป ขับไม่ถูกไม่ไปมันต้องขับให้ถูก มันจะมีกุญแจบางอย่างที่มันเป็นปมเหมือนเป็นประเด็นเนี่ยที่เราจะรู้ว่าอ๋อต้องอย่างนี้ใช่งี้แล้วก็เดี๋ยวมันจะจัดการออก ก็เดี๋ยวเราครั้งต่อไปเราก็จะกลับมา มีคำถามไหมเกี่ยวกับที่เราเรียนกันวันนี้
อาจารย์คะอย่างว่าบาปที่มาจากบรรพบุรุษใช่ไหม อย่างเช่นว่า ยายมีสามีสองคนเนี่ย แล้วมันมาถึงลูกถึงแม่เราแล้วก็ถึงรุ่นเราเนี่ย แล้วลูกก็ผู้หญิงก็ตั้งหลายคนนะทำไมมาตกที่เราตรงเนี้ยมันมีอะไรบอกทำไมไม่ไป
เหมือนกับอันนี้มันเหมือนกับ อย่างเช่นทรงเนี่ยเขาจะไม่เลือกทุกคนเหมือนกัน เขาจะเลือกอย่างเช่นคนนี้เป็นแล้วก็เลือกลูกคนสุดท้อง ผู้ชายคนสุดท้อง นะก็เหมือนกับที่ผมเล่าว่าคนนั้นน่ะ น้องชายของปู่ตายน้องชายของพ่อตายน้องชายของเขาตาย มันจะ มีเขาเรียกลำดับ อย่างเช่นผู้หญิงคนแรกผู้หญิงคนที่สองพี่พัดเป็น
สอง
ผู้หญิงคนที่สองแม่เป็น
แม่ก็แต่ว่า แม่เป็นลูกคนที่สองของยายแต่ว่า คนละ
ไม่เกี่ยวกับคนนู้นจะต้องเกี่ยวกับคนที่สองของยายนี่แหละ
พ่อ
ถ้าเรามีลูกสาวคนที่สองเราจะเป็นเหมือนเรา จะเป็นแบบนั้น คือมันมีลำดับด้วยนะมันไม่ใช่ว่า ทุกคนในบ้านจะเป็นเหมือนกันหมดแต่บางคนเนี่ยเหมารวมหมายว่าทั้งตระกูลเลยผู้หญิงบางคนผู้หญิง7คนหย่าหมด ผู้หญิงทั้ง7คนเลยนะจะแต่งกับใครก็แล้วแต่จะหย่าหมดเหมือนกันทั้งครอบครัวทั้งตระกูล จะเป็นแบบนี้ นะ ซึ่งมันเป็นคำแช่งสาปบางคนเนี่ยลูกเขยคนที่3ของบ้านต้องตาย จะแต่งกับใครดูก่อนดูประวัติเขาหน่อย <laughs> จริงๆบางคนนะคือลูกเขยคนที่3ของบ้านจะต้องประสบอุบัติเหตุตายหรือป่วยตาย แล้วก็ไปดูเลยในตระกูลเขาจะเป็นอย่างนั้นแสดงว่าผู้ชายคนที่แต่งเข้ามาเนี่ยต้องดูดีๆ คุณแต่งกับใครในครอบครัว ประวัติดูประวัตินะครับ บางทีคุณแต่งเข้ามาเจอคำแช่งสาปอันนั้นพอดีเลย บางคนเนี่ยสะใภ้ตายบางคนเขยตาย มันเป็นเหมือนกับอะไรที่มันจะตกทอดมาเป็น ขั้นๆนะครับ แต่ว่าคนอื่นจะไม่เป็นจะเป็นแค่บางคน แสดงว่าเราโดนเลือกเราเป็นคนนั้นที่วิญญาณเนี่ยเลือกอยู่กับเราคือวิญญาณบางตัวเนี่ยมันจะอยู่กับทุกคนในครอบครัว แต่วิญญาณบางตัวมันจะอยู่เฉพาะลูกผู้ชายเท่านั้น วิญญาณบางตัวมันจะอยู่เฉพาะลูกผู้หญิงเท่านั้น วิญญาณบางตัวมันจะอยู่ลูกผู้ชายคนสุดท้องเท่านั้นลูกผู้ชายคนโตเท่านั้นหรือคนที่สองเท่านั้นหรือคนที่สามเท่านั้น มันอยู่ที่ว่าคำแช่งสาปวิญญาณคำแช่งสาปเนี่ยมันจะเลือกอยู่กับใครนะครับ แต่เราก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าในพระเยซูคริสต์เจ้าเรามีทางออกเรามีทางแก้ไขหมด นะเราสามารถจะจัดการกับปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้หมด
อย่างใจอย่างว่าอย่างพี่นี่ใช่ไหม ยายแต่งงานสองครั้งใช่ไหมแล้วมาแม่แต่งงานสองครั้งแล้วตัวเองก็แต่งงานสองครั้งแต่ว่าตัวเองไม่มีลูกสาวแล้วมันจะหมดไปเองไหมหรือว่ายังไง
ไม่ถ้าลูกชายเรามีลูกสาว ครับ ก็ต่อไปแต่ว่าเราสามารถยกเลิกได้เลยถ้าเรารู้สึกว่านี่มันเป็นสิ่งที่ตกทอดมานะตัวเราตั้งแต่ว่าเราตั้งว่าในนามพระเยซู ถ้าบรรพบุรุษของเราทำผิดอะไรกับใคร นะหรือว่าไปทำให้ใครนะ ต้องแต่งงานสองครั้ง หรือทำบาปแบบนี้ขอพระเจ้ายกโทษให้อภัยชำระเราและสิ่งที่มันมาจากยายจากแม่จากเราเนี่ยเราขอยกเลิกให้เป็นโมฆะบาปแห่งการแต่งงานสองครั้งหรือจะต้องแต่งงานสองครั้งต่างๆเรายกเลิกการไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการแต่งงานเรายกเลิกนะ เรายกเลิกไม่ให้ตกทอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานลูกเหลนอีกต่อไป เรายกเลิกได้ แล้วก็สามารถทำได้เพราะว่าถ้าเราไม่มีลูกชายเรามีลูกสาวลูกสาวของเขาก็จะเป็นแบบนั้น แล้วก็เหลนโหลนหลานเราก็จะเป็นมันก็จะสืบทอดไปเรื่อยๆ นะครับ เข้าใจไหม ทีนี้ เราก็จะ ในอาทิตย์ต่อไปเราจะเรียนเรื่องของกุญแจซึ่งกุญแจเนี่ยสำคัญเพราะว่าเวลาเราปลดปล่อยเรามันจะมีกุญแจสำหรับปลดปล่อยแต่ละคนอย่างเช่นถ้าเขามีคำสัญญาคุณต้องยกเลิกคำสัญญา คำสัญญาเนี่ยจะเป็นคำสัญญาที่กับคนอื่นก็ได้คำสัญญากับตัวเองก็ได้ บางคนเนี่ยเราเรียกว่า inner vow หรือการสัญญากับตัวเองเช่นฉันไม่มีวันจะร้องไห้ให้ใครเห็นเด็ดขาดอันนี้เป็นคำสัญญาหนึ่ง ผีมันจะจับคำพูดเรานี่แหละแล้วมันก็จะทำให้เราไม่ร้องไห้ ถึงเราจะอยู่ในเหตุการณ์สัมผัสพระเจ้าขนาดไหนเราก็ไม่ร้องไห้หรือแม้ว่าพ่อเราจะตายแม่จะตายเราก็ไม่ร้องไห้ เพราะเราได้ปฏิญาณไว้ว่าเราจะไม่ร้องไห้ นะ บางคนปฏิญาณว่าฉันไม่มีทางจะพึ่งคนอื่นเด็ดขาดฉะนั้นเขาไม่เคยพึ่งใคร เขาก็คือมีจิตใจที่แบบ มีอะไรจะทำด้วยตัวเองตลอดไม่ยอมพึ่งคนอื่น นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความผิดปกติอันหนึ่ง บางคนมีความตั้งใจว่าชีวิตนี้ฉันจะไม่ยอมเป็นหนี้เด็ดขาด ยิ่งเขาปฏิญาณแบบนี้เขายิ่งเป็นหนี้เพราะผีมันอยากให้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมัน ยิ่งสวนทาง นะ คนยิ่งกลัวเป็นหนี้ยิ่งเป็นหนี้
แต่ว่าผมมีแต่หนี้ครับอาจารย์
แล้วอธิษฐานขอพระเจ้าเคลียร์ปลดหนี้เรา ขอพระเจ้าปลดหนี้เราพระเจ้าช่วยเรา พระเจ้าสามารถทำทุกอย่างได้หมดนะครับ บางคนเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็น inner vow เนี่ยปฏิญาณกับตัวเอง ชีวิตนี้ฉันจะไม่มีทางไว้วางใจใคร แล้วพอมาเป็นคริสเตียนมีปัญหาไหมมี หนึ่งก็คือไม่ไว้วางใจพี่เลี้ยงสองไม่ไว้วางใจศิษยาบาลสามไม่ไว้วางใจสามีสี่ไม่ไว้วางใจพระเจ้า เพราะปฏิญาณว่าเขาจะไม่มีวันไว้วางใจใคร เข้าใจไหมผีมันฉลาดนะมันจะใส่อะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตของเรา เพื่อจะเล่นงานเราให้เราพูดออกมาหรือตัดปฏิญาณในใจนะครับปฏิญาณในใจ นะ แล้วมันก็จะใช้เราเนี่ยในการที่จะหว่านนะครับ เวลาเราหว่านอะไรเราจะเกี่ยวสิ่งนั้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราทุกวันนี้เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราหว่านไว้ เราต้องยกเลิกสิ่งที่เราหว่าน บางคนตำหนิ บางคนตัดสิน บางคน ใช้อารมณ์กับคนอื่น บางคนพูดไม่ดีใส่คนอื่น นะสิ่งนั้นมันจะกลับมาแล้วก็ว่าทำไมมีแต่คนทำอย่างนี้กับฉันก็เราไปทำไว้กับคนอื่น มารซาตานมันจะใช้เรานี่แหละในการ ทำอะไรบางอย่างแต่กุญแจก็คือสำคัญเราต้องมีกุญแจที่จะจัดการกับปัญหา เมื่อเรารู้ว่านี่มันเป็นถ้าเรารู้ว่าสังเกตถ้ากุญแจเรื่องของบรรพบุรุษคือดูอะไรที่เกิดขึ้นซ้ำๆเราจะจัดการอันนี้ ถ้ากุญแจในเรื่องของ คนนี้ทำไมเขารักไม่ได้ให้อภัยไม่ได้พึ่งคนอื่นไม่ได้ไว้วางใจคนอื่นไม่ได้ต้องมาดูแล้วกุญแจคืออะไรมันจะเป็นปฏิญาณไว้ นะครับมันต้องมีกุญแจแต่ละอันเพื่อจะเคลียร์แต่ละเรื่อง เมื่อเรารู้กุญแจแต่ละอันแล้วเราเคลียร์มันจะง่ายมากแป๊บเดียว อย่างเช่นคนนั้นปฏิเสธตัวเองใช่ผมขับผีไม่ออก สั่งทอนกำลังอำนาจผีมันไม่ยอมมันยังทรมานเขามาก เอ๊ะทำไมมันพระนามพระเยซูดูไม่มีฤทธิ์เดชเลยไม่ใช่มันไม่เกี่ยวพระนามพระเยซูมันเกี่ยวกับเขาเองไม่ให้สิทธิ์ ผมก็ต้องผูกผีไว้ก่อนเราไม่คุยกับผีเราจะคุยกับคนเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นพี่น้องเข้าใจไหมถ้าเราเข้าใจเรามีกุญแจบางคนก็เข้าใจว่าในนามพระเยซูออกในนามพระเยซูออกเราไม่มีกุญแจเราต้องรู้พระเจ้าอะไรเป็นกุญแจในเรื่องนี้ การที่เราเรียนเนี่ยทำให้เรารู้ว่ามันมีกุญแจกี่ดอกที่เราจะสามารถใช้ได้แต่ในเวลานั้นพระวิญญาณสุดจะนำขึ้นมาเรื่องนี้ ใช้ดอกนี้ใช้ดอกนี้ใช้ดอกนี้แล้วมันจะสามารถคลิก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 และแก้ปัญหาได้ เข้าใจไหมที่ผมอธิบายมีคำถามไหม คือการปลดปล่อยไม่ใช่เรื่องยากนะพระนามพระเยซูมีฤทธิ์เดชอยู่แล้วแต่ถ้าเรารู้ถูกจุดถูกกุญแจเราก็จะสามารถปลดปล่อยได้ง่ายแต่ถ้าไม่รู้ถูกจุดเราทำไปเรื่อยเปื่อยแหละไม่ออก นะมันไม่หาย แต่ถ้าเราถูกจุดปุ๊บมันจบเลย เหมือนกับถ้าเรามีกุญแจแล้วก็บ้านเรามีกุญแจเยอะเราเอาดอกไหนมาไขก็ไม่ออกไขก็ไม่ออก ไม่ได้หมายความว่ากุญแจตัวนี้มันจะไขไม่ออกนะแต่ว่าคุณหาไม่ถูกจุดถ้าคุณไปคว้าโดนตัวดอกที่มันใช่ไขปุ๊บหลุดเลยใช่ป่ะถูกไหมฉะนั้นคุณต้องรู้ว่าอะไรจะเป็นกุญแจในเรื่องนี้แต่ละเรื่อง นะ
อาจารย์จะทุกเรื่องทุกความบาปที่เราจะปรับสัมพันธ์ให้เราทำได้ด้วยตัวเองได้หมด
ทำได้เองหมด แม้แต่กับผีแต่อันนี้เราทำได้เองหมด ถ้าเราเข้าใจนะ อย่างผมเนี่ยเมื่อผมมีความเข้าใจผมจัดการเองเลย นอกจากบางอย่างที่เราต้องพึ่งคนอื่นก็ต้องอาศัยคนอื่นช่วยเราไม่เห็นเองคนอื่นเห็นอะไรเงี้ยเขาช่วยเรา เพราะว่าพระนามพระเยซูนั้นเป็นพระนามที่มีฤทธิ์เดช ที่ช่วยเราได้ โอเคนะครับ ท่านก็จะอธิษฐานกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับการเรียนในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรให้สิ่งที่เราเรียนนั้นกลายเป็นประโยชน์ที่เราจะมีประสบการณ์ช่วยเหลือคนอื่น และช่วยเหลือตัวเองให้รับการปลดปล่อยเราขอบคุณพระองค์และก็อธิษฐานฝากมอบชีวิตเราแต่ละคนไว้กับพระองค์ที่พระเจ้าจะให้เรามีเสรีภาพมากขึ้นและยิ่งเรียนยิ่งเกิดความเข้าใจและทุกครั้งที่เราจะมาเรียนขอพระเจ้าปกป้องเราไม่ให้มารซาตานรบกวนเราก่อน ขอให้เรารับการเตรียมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราจะรับสิ่งเหล่านี้แล้วก็ยิ่งเข้าใจแล้วก็ยิ่งเกิดความมั่นใจในการจะใช้ขอบคุณพระองค์และอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน